อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ไม่สองตัว
ไม่สองเหรอ
อย่าไปกลัว
อย่าไปหยองอย่าไปกลัว
สตรีมเมอร์มากับเรา
เฮ้ย เป็นไหนอะมันลงตรงไหนอะเฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยวสตรีม สตรีมเมอร์เก็บสิบเคยเห็นไหม
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้องหนึ่ง
นี่
ใช่ใช่
น็อก
ยิงกันเต็มเลย
เอ้า
อะไรอ่ะ
มันคุณตี้เหรอทำไมมันยังเหลืออีกอะ
ว่ามี
ปาร์ตี้กันมันมีสอง
มีไอวอลด้วยเหรอ
มันอยู่ตรงนู้นนะ
แยกมา
อ๋อมันเป็นโล่ครับมัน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 เป็นโล่อะครับแล้ว
พี่ไอตรงบ้านที่เราชอบลงกัน
มาแล้วมาแล้วบอทปะ
ไหนอ่ะ ครับไม่ไหน
ตายเลย
อ๋อ
ไม่ไม่น่าบอทมั้งโอบอทเหรอ
ไม่บอทอันนี้ไม่บอท
ไม่บอดไม่บอด
นี่คืออะไรวะเนี่ย
มันมาจากฝั่งนั้นนะคนทั้งหมดอ่ะ
ใช่ใช่ เห็นยิงกันอยู่แบบ
เฮ้ยคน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 
ตุ้มดำตุ้มดำ
น็อก
ไม่บอดนะคนนะ
โอ้เพื่อนเก็บหมดแล้วอ่ะ
น็อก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 ไปไปวิ่งให้หน่อย
ตรงไหนครับ
ตรงตรงบ้านหมู่บ้านครับหมู่บ้านหมู่บ้านกัดก้าครับตัวหนึ่งผมยิงล้มแล้ว
ตรงนู้นตรงบ้านอะ
บางกาก้าโอเคครับ
อืมอยากไปเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่าหนูวิ่งแล้วอะหนูยิงไม่โดนหรอกแต่หนูวิ่งแล้ว
ผมวิ่งไปเป็นเพื่อน
ล้มล้มตัวหนึ่งอะครับไม่รู้มันดึงยัง
มีไอวอลอยู่
เต็มสิบ
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ฮะ
พี่ให้คะแนนเต็มสิบ
พี่มาไกลๆสองตัวพี่
ไกลๆไหนอะ
ดีนะไม่ได้เป็นคนขับรถเอง
เฮ้ยมีมีคนลอยมามีคนลอยมา ผมลอยนะ ไม่โดนอ่ะ มีมีมีครับหลังหลังไอ้นะครับ
หลังหินนะพี่
ทุกคนอยู่ครับมันอยู่หลังโอ้ยรถมารถมารถมา
น็อกน็อกหลังหินน็อก
มีมีคนบินมาด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับบินบินไปตรงไหนไม่รู้อะ
นี่นี่พี่พี่มันบินอยู่บนหัวหนูเนี่ย เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ตรงพี่
เฮ้ยตรงไหนอะตกใจตกใจ
อู้สวย
โอ้ผมอุตส่าห์ดักรอเฮ้ยผมเนี่ยดักรอเลย
ใจจะวาย
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นรถพี่มันมีตัววิ่งขึ้นรถแล้ว
ตรงไหนกันเนี่ยเอ้ยรถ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 อ๋อไม่มีไม่มีอะไรครับ
พี่โอมยิงล้มหมดละ รถรถรถอะไม่ทันได้พูดคำว่ารถเลย กระสุนมันลั่นมานัดหนึ่งอะ
อ๋ออยู่หน้าพี่พี่เห็นละ
ปืนมันลั่นเลยอะ โอ้ยพี่
อยู่หินนะ
เฮ้ยเขาเปิดตั้งไอวอลอีกแล้วอ่ะ เป็นไฟอ่ะ อยู่ไหนอะ
ปาเน็ตมา
อ๋อโอเค
อ๋อ
ผม
อุ้ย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 
บินก่อน
พี่โดนรถลากลาก
อุ
พี่ต่อหน้าต่อ้ตาเลย
ยไอ้บ้า
โอม
ไอ้บ้า
โอมโดนรถลากลากไปต่อหน้าต่อตา
ไอ้บ้า เกือบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใคร
เอาเอา
ครับเดี๋ยว
ขับรถอะตัว
เอานึกว่านึกว่านึกว่าขับไปเบอร์สี่เฮ้ยหน้าพี่มีคนปะเนี่ยทำไมมันมีเทล่าจอดอ่ะ
น่าจะบินบินถึงบินถึง ไปไปหาเบอร์หนึ่งเลยไปหาเบอร์หนึ่งเลยเพื่อนผมผมไปถึงครับเพื่อน
เฮ้ยมีคนมีคนหน้าพี่อ่ะ
ลอยมาแล้วเขาลอยอยู่บนข้างบนนู้นนู่น
เอ้า พี่พี่พี่ใจเย็นดิพี่
ไม่ใช่เอาหน้าไป
โอ้โห
เขาลอยอยู่ข้างบนเนี่ยบนหัว
หน้าพี่
ไม่น่าตัว
เขาจะปุ๋ย
ขอซ้อ
สองตัว
ตรงไหนนะครับเพื่อนมาอีกทีได้ไหมครับ
ตายแล้วครับตายแล้ว
พี่พี่มาตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน
ได้หมดแล้ว
อ๋อน็อก น็อกมันน็อกพี่ มันโดน
ไม่ไม่น็อกไม่น็อกยังอยู่นะ
น่าจะโยนโซฟีเนาะ มันไม่น็อกหรอ
โอ้ยหน้าพี่นี่หว่า
ไอ้ตรงนี้มันหมดยังเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
เบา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 หน้าพี่หน้าพี่
พี่ยังไม่หมดเนี่ย
ใจเย็นดีแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นอย่าโลภอย่าโลภ
อ๋อนี่ตรงนี้เพื่อนตรงนี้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 นอนอยู่นอนอยู่ที่สองสอง
Marked a location. Marked a location.
ไปไปพี่ผมกำลังมาเติม
ตัวเลยครับขอโทษขอโทษเผลอเผลอพูด
หน้าพี่อะมีมาปิดหน้าพี่ก่อนได้ปะ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนผมโดนยิงเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
ระวังระวัง
โอ้เพื่อน โอ้โทษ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  เนี่ย ทำมาไหม
ตายตายตายเอาเพื่อนตายอ่ะ
อยู่ตรงตายหมดใช่ไหมพี่หมดใช่ไหม
ตรงตรงนี้หมดครับตรงนี้หมด
ยังยังเนี่ยเนี่ย ตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งอ่ะแล้ว
โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็ตรงศพผม เอ็ม เจ็ด สุดยอดครับ
มันยิงหนู
สวยพี่
เก่งเกิน
ไปชาร์จได้นะ
มีสามตัวนะครับตรงนั้นอ่ะ น็อกไปหนึ่ง
ปะ ข้างบนตัวหนึ่งพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วข้างบนตัว
เพื่อนมาชุบแล้วพี่
ข้างบนสองนะครับมันมีตัวไปข้างหลังอีกตัว
เฮ้ยใครเดินวะอ๋อน้องอาย
หนูหนูหนูพี่
แล้วมันขึ้นข้างบนนั้นยังไงอะ
อ๋อมันมีทาง
มันร่อน
ไปไหมเราออกจากตรงนี้เถอะไหมเข้าวงเรา
น่าจะลง
ผมดีกว่าพี่เข้าวงเถอะ
อืม
เออ
ผมเสี่ยงเหลือเกินจะโดนไหมเนี่ย
โอ้รถ
เอ้ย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 
โอ้โอ้ อืม
พี่ระวังหลังนะ
อืมรู้ละ
ใกล้ๆเลยเนี่ย
ปิดตัวหน้าก่อนปะ
อุ้ย
หลบหลบ
คิดคิดจัดคิดจัด ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
ดึงให้พี่ดึงให้พี่
ชุบเลยชุบเลย
ดึงอยู่พี่
มันกำเนิด
โอ้ sorry เลย sorry เลยเมื่อกี้แทบจะจูบกันอยู่แล้ว
มันมันสร้างอันนั้นพี่มันสร้าง มันอยู่หลังไอ้นั้นอะ จะเรียกไอวอลอะ
หัวแตก เจ็บมาก
จิ๊กซอว์ยังมีตัวอยู่
โอเค วิ่งให้พี่ก่อนได้ปะเดี๋ยวพี่ยิงครบให้ น็อกหนึ่ง
สวยพี่น้อง
กำปลาปลาไฟปลาเน็ตขึ้นมาได้
โอ้ย
I need
หมดหมดหมด
หมดหมดพี่หมด
consumables.
สวย
สวยสวยสวย
หมดหมด
มันยิงหนูคนเดียว
สวย
พี่หน่อยเติมพี่หน่อย
มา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 
ไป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 
เร็ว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 
ไปเลยไปเลย
โอ้โหเสียงขนาดนั้น อุ้ย
เจ็บ
ตาม
เร็วเร็ว
แล้วครับเจ็บแล้วมาครับเลย
อ้าวมันตายอ้าวมันคนละตี้กันเหรออ๋อตีเดียวตัวเดียวนี่หว่า
ตัวเดียว
โอ้ยหนูขอโทษ
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยมีคนโอ้ยมีคน
ก็ได้ ขอโทษก็ได้
ดิบดิบดิบหน้ามันอีกชิบหาย
ยิบไปด้วย
เอาตรงนั้นใช่ไหมพี่
เอาเรื่องจริง
สองตัว
ใช่พี่มันมันล่อนไปนั่นจริงๆเนี่ย
เฮ้ยมีคนรอดครับขวามือเพื่อนเพื่อนหลังต้นไม้
สวยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยลูกหมด โอ้โห
เฮ้ย
สวย
ลูกหมด
เอาเรื่องเกินสิบเก้าคิวเพื่อนสุดยอด
ดีนะผมเดินซ้อนอยู่
ลูกหมด
เอาเรื่องเกิน
ลูกหมดอ่ะเกือบเนี้ย
พี่มันต้องใช้ของแต่งของมันพี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อะไรอ่ะเท่
ของ
เฮ้ยเท่เกินเท่เกิน
อะโคตรเท่อะดูดิอันงะโอ้โห
เฮ้ย
Victory belongs to us.
อุ้ยมีให้กดอันนี้ด้วย
ของจริง
ใช้ของแต่งของอีเวนต์มันจะยิงนิ่งพี่
ถึงว่า ถึงว่าเมมเมมเยอะจัง
เฮ้ย เลิศว่ะ
ถึงว่าเมม
เอาไปทำเป็นรูปปั้นนี่เอง
ถึงว่าเมมอ๋อถึงว่ากินพื้นที่จัง
We're the best.
ใช่ใช่
สวยของแต่ง
มันมีอะไรเยอะ นี่ฉันหลอก